สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่จะการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคมพระธรรมโรมบทที่สองเปาโลได้พูดย้ำถึงเรื่องธรรมบัญญัติท่านย้ำเรื่องธรรมบัญญัติอย่างชัดเจนธรรมบัญญัตินั้นดีแต่คนที่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัตินั้นต้องทำให้ครบบริบูรณ์เพราะถ้าขาดสักข้อเดียวสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดนั้นก็ไม่มีค่าดังนั้นเปาโลจึงบอกได้อย่างชัดเจนว่าผู้ที่จะยึดถือตามธรรมบัญญัติต้องยึดในธรรมบัญญัติของพระเจ้าและปฏิบัติตามคนที่เป็นยิวแท้คือเป็นคนที่เป็นยิวภายในและการเข้าสุนัตแท้เป็นเรื่องของจิตใจตามพระวิญญาณ ไม่ใช่ตามตัวบทบัญญัติ คนอย่างนั้น ไม่ได้รับการยกย่องจากมนุษย์แต่ได้รับการยกย่องจากพระเจ้า ให้เราดำเนินชีวิต ตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในทุกวัน นั่นคือ หนึ่งนาที สวัสดีครับ